สวัสดีค่ะ เด็กนักเรียนชั้นอนุบาลสองนะคะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับวันอังคารที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เด็กๆพร้อมที่จะเรียนกันหรือยังคะ ค่ะ ให้เด็กๆนะคะ หยิบหนังสือเสริมประสบการณ์เรียนรู้ตัวเด็กขึ้นมาเลยค่ะ เราไปเรียนพร้อมๆกันเลยนะคะ เด็กๆคะ ให้เด็กๆทุกคนนะคะ เปิดหนังสือไปที่หน้า สี่สิบหก นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับขอบคุณและก็ขอโทษนะคะ ค่ะ การขอบคุณและการขอโทษนะคะ เป็นมารยาทของเด็กที่ดีนะคะ เมื่อเราได้รับสิ่งของหรือได้รับการกระทำสิ่งดีๆจากผู้อื่นเนี่ย เราก็ต้องรู้จักคำว่าขอบคุณใช่ไหมคะ ถ้าเป็นเด็กผู้ชายก็ต้องขอบคุณครับ ถ้าเป็นเด็กผู้หญิงก็ต้องขอบคุณค่ะนะคะ และก็ยกมือไหว้นะคะ ส่วนการที่เราจะกล่าวคำว่าขอโทษเนี่ย เราจะกล่าวเมื่อเรากระทำผิด หรือว่าทำให้ผู้อื่นได้รับความเดือดร้อนนะคะ เช่นเราวิ่งชนเพื่อน หรือว่า เราแย่งของเล่นเพื่อน เราก็ต้องรู้จักคำว่าขอโทษ ถ้าผู้ชายก็ต้องขอโทษครับ ถ้าผู้หญิงก็ต้องขอโทษค่ะนะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะ เขาบอกให้เราเนี่ยคัดคัดตามรอยประคำว่าขอบคุณนะคะ ขอบคุณ อ่า thank you ใช่ไหมคะ ต่อไป ภาพที่สอง ให้คัดตามรอยประคำว่าขอโทษ ขอโทษ เพราะเราแกล้งเพื่อนใช่ไหมคะ อ่า sorry แปลว่าขอโทษนะคะ อ่า เด็กๆลงมือทำเลยนะคะ อย่าลืมระบายสีภาพให้สวยงามด้วยนะคะ ค่ะ เด็กๆคะ เมื่อกี้เราเรียนเสริมประสบการณ์เรียนรู้ตัวเด็กไปแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะ เราจะมาเรียนเล่มนี้ค่ะ พัฒนาอัจฉริยะ คิว เอช ค่ะ หยิบขึ้นมาเลยนะคะ ค่ะ แล้วเปิดไปที่หน้าสี่นะคะ หน้านี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนพร้อมกัน ค่ะ เด็กๆคะ มาดูนะคะ เขาบอกให้เราเนี่ยระบายสีภาพสิ่งที่เราควรปฏิบัติหลังจากที่เราปลูกผักใช่ไหมคะ อ่า เด็กๆดูจากภาพก่อน มีคุณพ่อใช่ไหมคะ มีคุณแม่ แล้วก็มีคุณลูกนะคะ ทั้งสามคนเนี่ยกำลังช่วยกันปลูกผักอยู่นะคะ ทีนี้การปฏิบัติตนที่ถูกต้องหลังจากที่เราปลูกผักเนี่ย เราควรจะปฏิบัติตนยังไงนะคะ อ่า ดูภาพที่หนึ่งค่ะ เมื่อปลูกผักเสร็จแล้ว อุ๊ยหิวจังเลย ฉันจะหยิบขนมขึ้นมากิน เอ๊ะ ถูกต้องไหมนะแบบนี้ ภาพที่สอง อะไรไม่รู้ติดแก้มฉัน ฉันขอออกกันเถอะ ทั้งๆที่มือของตัวเองก็ยังสกปรกอยู่เลย ดีไหมนะ ปฏิบัติถูกต้องหรือเปล่านะคะ อ่า ทีนี้มาดูภาพที่สาม อ่ะ ฉันปลูกผักเสร็จเรียบร้อยละ ฉันต้องไปทำความสะอาดมือของฉันก่อน ฉันก็ต้องล้างมือของฉันให้สะอาด เอ๊ะ ภาพที่หนึ่ง ภาพที่สอง หรือภาพที่สาม ภาพไหนที่ควรปฏิบัตินะ ภาพที่สามใช่ไหมคะ เมื่อเราปลูกผักเสร็จเรียบร้อยแล้ว มือของเราสกปรก เราก็ต้องล้างมือให้สะอาดใช่ไหมคะ ให้เด็กๆทุกคนนะคะ ระบายสีเลยค่ะ ภาพเด็กที่กำลังล้างมืออยู่นะคะ ง่ายใช่ไหมคะ ไปทำกันเลยค่ะ ค่ะ แบบฝึกหัดของเราง่ายไหมคะ เด็กๆทำได้กันไหมเอ่ย อ่า เด็กๆทำได้ใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรากลับมาพบกันใหม่นะคะ วันนี้คุณครูไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
เบ้นหน้าบึ้ง ใกล้ปิดเทอมแล้ว คุณครูบอกเด็กๆว่าจะพาไปเที่ยวหมู่บ้านขนมไทย กับพิพิธภัณฑ์ไทยแท้ เด็กๆส่งเสียงเฮกันดังลั่นทีเดียว แต่ต้องช่วยกันตอบคำถามของครูให้ได้ก่อนนะจ๊ะ คุณครูว่า ธงชาติไทยมีกี่สี คุณครูถาม พลางชี้ธงชาติผืนใหญ่ที่เด็กๆเคยเห็นอยู่แต่บนยอดเสาไกลๆ ให้เด็กๆดู พวกเด็กๆพากันเข้ามาจับต้องธงชาติที่เป็นผ้านิ่มๆดู หนึ่ง สอง สาม กบรีบนับแล้วตอบว่า สามค่ะ คุณครูชมว่า กบเก่งจัง เล่นเอากบยิ้มแก้มปริ นี่เป็นแผนที่ประเทศไทยนะ คุณครูเอาแผนที่แผ่นใหญ่มาให้เด็กๆดูอีก ดูสิ ประเทศไทยมีรูปร่างเหมือนอะไร คุณครูถาม เด็กชายบิ๊กจ้องอยู่นาน แล้วตอบอย่างมั่นใจว่า
ขาไก่ทอดครับ
คุณพ่อเคยบอกว่าเหมือนขวาน แต่แจ่มว่าเหมือนขิงที่ตลาด เด็กหญิงแจ่มว่า แล้วจ้องมองไปที่แผนที่ เด็กๆต่างแย่งกันตอบ มีเพียงเด็กชายเบนที่นั่งหน้าบึ้ง คุณครูหัวเราะแล้วบอกว่าเด็กๆช่างคิดช่างสังเกตดี แล้วเบนล่ะจ๊ะ ไม่เห็นตอบครูบ้างเลย เด็กชายเบนน่ะ นั่งหน้าบึ้งมาตลอด เวลาไม่ชอบใจอะไร เขาจะทำหน้าบึ้งเสมอ ผมไม่ชอบขนมไทย ไปสวนน้ำดีกว่า เบนว่า ถ้าเบนไม่ไป ครูก็จะไม่พาทุกคนไป คุณครูบอก เล่นเอาเด็กๆหน้าจ๋อย ไปเถอะน่าเบนสวนน้ำไว้ไปกับคุณพ่อคุณแม่ก็ได้ แจ่มว่า ถ้าอย่างนั้นผมไปด้วยก็ได้ เบนพูดเบาๆ ถึงวันไปเที่ยว เด็กๆนั่งกันเต็มรถ คุณครูทำป้ายชื่อคล้องคอเด็กๆ ที่หน้าชื่อเล่นมีตัวเลขไทยด้วย ระหว่างการเดินทาง คุณครูเล่าเรื่องสุดสาครในพระอภัยมณีให้เด็กๆฟัง เด็กๆสนุกกันมาก แต่เบนก็ยังนั่งหน้าบึ้งเหมือนเดิม ถึงแล้วหมู่บ้านขนมไทย ที่นี่มีขนมไทยอร่อยๆ ทั้งขนมชั้น ขนมใส่ไส้ บัวลอย ลูกชุบ ทองหยิบ ทองหยอด ฝอยทอง น้าน้าเขาจะทำขนมให้เราดูด้วย คุณครูบอก เด็กๆเข้าไปมุงดูวิธีทำขนม ซักถามโน่นนี่ แล้วยังได้ชิมขนมด้วย ที่นี่คือพิพิธภัณฑ์ไทยแท้นะจ๊ะ คุณครูพาเด็กๆ มาถึงห้องโถงใหญ่ที่มีเครื่องปั้นดินเผา เครื่องจักสาน ตุ๊กตาชาววัง เครื่องแกะสลัก และผ้าทอ ถัดมาอีกห้อง เด็กๆได้เห็นหุ่นแสดงการละเล่นต่างๆของไทย อย่างการขี่ม้าก้านกล้วย เด็กๆสนใจดูกันใหญ่ โดยเฉพาะเบนน่ะ ตั้งใจดูเป็นพิเศษเลยล่ะ หนูอยากทำขนมไทยบ้างค่ะ กบบอก ผมก็อยากทำม้าก้านกล้วยได้ เบนพูดเสียงดัง ตอนนี้หน้าของเบนไม่บึ้งแล้ว ตาหนักเป็นประกายเชียวล่ะ อ้าวเบนไหนบอกว่าไม่อยากมาไงจ๊ะ คุณครูถาม ทุกคนหัวเราะเสียงดัง แล้วเจ้าหน้าที่ก็สอนให้เบนทำม้าก้านกล้วยจากก้านกล้วยจริงๆ เบนตื่นเต้นมาก เขาเพิ่งรู้ว่าของเล่นน่ะทำเองก็ได้ ไม่ต้องซื้อจากร้านเสมอไปหรอก